สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประกาศปิดด่านเพิ่มเติมตอนแรกของไทยเราเนี่ยปิดก่อนนะครับแล้วก็กัมพูชาเขาก็เลยประกาศปิดตามแน่นอนส่งผลกระทบกับชาวบ้านนะครับในพื้นที่ชายแดนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราไปดูท่าทีของทางการไทยครับหลังจากที่พลโทบุญสินพาดกลางท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับได้มีการเซ็นคำสั่งลงนามนะครับปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนช่องสายตะกู
ค่ะ
ก็คำสั่งออกมาเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วท่านก็เดินสายทำบุญนะครับมีไปถวายพระพุทธรูปนะ
ค่ะ
เป็นพระศิลปะเขมรด้วยนะ
ค่ะ
เออปางสะดุ้งมานะครับท่านก็บอกว่า
มันไปทอดผ้าป่าเปล่าคะเนี่ยทอดผ้าป่าเนาะ
เออเนี่ย บอกว่าเออไปทำบุญตามปกติเลยไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไรนะครับเพราะว่าท่านก็เดินสายทำบุญอยู่แล้วนะครับและให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเหตุผลที่ปิดด่านก็เพื่อความปลอดภัยของคนไทยแต่ว่ายังคงปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมหากมีเหตุฉุกเฉินมีคนป่วยหรือคนเจ็บต้องการจะข้ามมารักษาตัวในฝั่งไทยก็พร้อมจะเปิดด่านให้อยู่แล้วพร้อมยืนยันด้วยว่าสถานการณ์ชายแดนยังคงปกติไม่มีเหตุรุนแรงครับ
อ๋อด่านอานม้าช่องอานม้าเขาเขาปิดก่อนเราอยู่แล้วครับ เขาปิดก่อนเราแล้วก็เราก็ให้ปิดตามแล้วก็
หมายถึงฝั่งฝั่งเขมรก็ปิดไปแล้ว
ปิดปิดไปแล้วครับด่านช่องอานม้า
เขาเขาปิดก่อนเรา
เขาปิดก่อนเราด่านหนึ่งที่เราก็ปิดเพิ่มเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน เป็น เป็นด่านชั่วคราวไม่ค่อยมี การซื้อขายกันมากมายสักเท่าไหร่ นะครับก็เพื่อความเรียบร้อยความปลอดภัยก็ปิดไปก่อนในช่วงนี้
ซึ่งการปิดด่านเนี่ยนะครับหรือว่าจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเรียกด่านแล้วนะเพราะว่าจริงๆมันก็คือพื้นที่ค้าพื้นที่ตลาดสองฝั่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งเขาบอกชาวบ้านในพื้นที่เขาฝากมาบอกด้วยนะว่าคือคนฝั่งโน้นข้ามมาซื้อฝั่งเราไม่ได้แต่คนฝั่งเรายังไปอุดหนุนกันได้อยู่นะ
ค่ะ
ตลาดยังเปิดนะเหมือนกับประตูมันแค่ปิดแต่ว่าตลาดฝั่งบ้านเราเนี่ยยังเปิดคนก็ยังไปซื้อของอะไรต่างๆได้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
มันก็ดูซบเซาลงไปเพราะว่ามันข้ามไปมาหาสู่กันไม่ได้แล้วนะครับซึ่งการปิดด่านช่องสายตะกูเนี่ยก็มีคำสั่งออกมา ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนใช่ไหมครับหลังจากที่ทางการไทยประกาศปิดด่านตรงนี้ปุ๊บล่าสุดเมื่อวาน ยี่สิบสอง มิถุนายนทางการกัมพูชาก็สั่งปิดด่านฝั่งตรงข้ามนี่นะครับนะด่านบ้านจุ๊บโกกีพื้นที่อำเภอบันเตียอำปึลจังหวัดอุดรมีชัยจนกว่าทางการไทยจะสั่งเปิดด่านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนก่อนหน้านั้น สิบเก้า มิถุนายนทางการกัมพูชาได้ประกาศปิดด่านบ้านสเตียกวาง โดยไม่แจ้งให้ทางการไทยเนี่ยทราบล่วงหน้าทำให้ทางการไทยต้องเพิ่มมาตรการตอบโต้ด้วยการปิดด่านช่องอานม้าที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนี้ครับเมื่อวานทางการกัมพูชาก็ยังได้ประกาศปิดด่านช่องจวมนะครับพื้นที่อำเภออันลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งด่านตรงนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับด่านช่องสงำที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ แต่ที่ด่านช่องสงำเนี่ยทางการไทยจนถึงตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งปิดออกมาแม้ว่าจะมีข่าวลือหนาหูออกมาครับว่าอาจจะมีการสั่งปิดในเร็ววันนี้ครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีข่าวลือว่าทางการไทยเตรียมประกาศสั่งปิดเช่นเดียวกันก็คือด่านช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำสั่งปิดออกมานะครับโดยด่านช่องจอมเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับด่านโอเสม็ดนะครับพื้นที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาเป็นจุดผ่านแดนที่สามารถใช้เส้นทางไปถึงเมืองเสียมราฐได้แล้วก็ทางการกัมพูชาก็ยังไม่มีคำสั่งปิดด่านนี้ออกมาแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้ก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็งงกันคนไทยส่วนใหญ่ก็งงเอ๊ะเราไปปั่นจักรยานอยู่ในราชอาณาจักรไทยจะมีปัญหาไปได้อย่างไรนะคะแต่ก็มีปัญหาแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อเช้าวานนี้เนี่ยมีคณะนักปั่นจักรยานเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักที่สุรินทร์ก่อนเวลาเปิดทำการซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สุรินทร์นะคะจัดโดยสำนักการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมีชื่องานก็คือปั่นสองปราสาทสัมผัสทุเรียนเมืองช้างแอดพนมดงรัก
ครับ อืม
สองพันยี่สิบห้า แต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาก็คือทางกระทรวงกลาโหมกัมพูชาค่ะได้ออกมาแสดงความกังวลและขอให้ฝ่ายไทยเคารพยึดมั่นข้อตกลงเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกยืนยันว่าก่อนทำกิจกรรมได้บอกชุดประสานงานของกัมพูชาแล้วและฝ่ายกัมพูชาได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสังเกตการซึ่งไม่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาคัดค้านหรือแสดงความไม่พอใจอะไรเลยนะคะก่อนหน้านี้
ครับ อืม
พร้อมกันนี้ยืนยันว่าปราสาทตาเมืองธมอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยค่ะและได้ประสานงานเจ้าหน้าที่ตามขั้นตอนและไม่มีการละเมิดข้อตกลงใดๆพร้อมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะบอกว่าอาจจะเกิดจากความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารภายในระหว่างหน่วยงานทหารของกัมพูชากับรัฐบาลกลางของตนเองหรือเปล่าจนนำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ขณะที่นางสาวขัตติยาสวัสดิผล สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทย ก็แถลงถึงข้อพิพาทระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะคะ บอกว่าการแสดงออกของอดีตผู้นำกัมพูชานั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศของความร่วมมือในระดับทวิภาคีของทั้งสองประเทศ รัฐบาลไทยจึงต้องดำเนินมาตรการตอบโต้ที่ชัดเจนค่ะ
การแสดงออกของอดีตผู้นำประเทศกัมพูชาที่ผ่านมาค่ะก็ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบค่ะต่อบรรยากาศของความร่วมมือระดับทวิภาคีของทั้งสองประเทศรัฐบาลไทยค่ะจึงต้องดำเนินมาตรการตอบโต้ที่ชัดเจนแต่ก็ยังคงยึดหลักสงบและก็สันติเป็นที่ตั้งนะคะรัฐบาลค่ะไม่ได้มีความประสงค์ที่จะให้สถานการณ์นั้นบานปลายแต่อย่างใดแต่จำเป็นต้องดำเนินมาตรการที่จำเป็นเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยและก็ศักดิ์ศรีของประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับมาตรการต่างๆที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วนะคะเช่นการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนชายแดนไทยกัมพูชา การยื่นหนังสือประท้วงต่อเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยรวมถึงก็มีการเชิญเอกอัครราชทูตไทยกลับมาเพื่อหารือข้อราชการต่างๆด้วยนะคะ
แต่ก็ย้ำว่าไม่ได้เรียกกลับถาวรนะครับนะเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
เรียกมาหารือข้อราชการเฉยๆนะครับและในวันนี้ครับจับตาดูกรณีที่นายกแพทองธารจะมีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประชุมติดตามแก้ไขปัญหาอาชญากรรมตามแนวชายแดนทั้งระบบโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของประเทศที่มีแนวโน้มหนักขึ้นเลยนะครับแม้ว่าทางการไทยจะมีการวางมาตรการควบคุมเวลาปิดด่านชายแดนรวมถึงสั่งห้ามคนไทยไม่ให้ข้ามไปทำงานในคาสิโนแต่ก็พบว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีต่างๆพาคนข้ามแดนไปอย่างต่อเนื่องครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ